คริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขที่เราคุ้นเคยกับต้นสนหิมะและเสียงเพลง แต่รู้ไหมว่าที่ต่างประเทศยังมีคริสต์มาสสุดแปลกที่ไม่เหมือนใคร จนอาจทำให้ต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียว อย่างเช่นญี่ปุ่น พระเอกคริสต์มาสของที่นี่ไม่ใช่ซานต้า แต่คือไก่ทอดเจ้าดัง ที่เกิดจากแคมเปญโฆษณาเมื่อหลายสิบปีก่อนทำให้ชาวญี่ปุ่นมีภาพจำว่าคริสต์มาสก็คือไก่ทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อกันที่เวเนซุเอลา ในวันคริสต์มาสผู้คนที่นี่จะใช้โรลเลอร์สเก็ตในการเดินทางไปโบสถ์ถนนหลายสายถูกปิดเพื่อการซิ่งสเก็ตโดยเฉพาะ กลายเป็นภาพคริสต์มาสสุดคึกคักไม่เหมือนใคร ประเทศอื่นอาจมีซานต้าแค่คนเดียว แต่ที่ไอซ์แลนด์มีซานต้าถึง สิบสาม คนเลยทีเดียว ผู้คนเรียกซานต้าเหล่านี้ว่ายูแลตที่มีนิสัยสุดแสบชอบแกล้งผู้คนทั่วไป แต่ถ้าใครที่ทำตัวดีน่ารักก็จะได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกลับไป ส่วนสวีเดนก็ไม่ธรรมดา ผู้คนจะสร้างแพะยักษ์ขึ้นมาจากฟางที่เรียกว่าแพะยุน สัญลักษณ์ที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่ความแปลกก็คือมีผู้คนมักพยายามจะเผาแพะตัวนี้เหมือนการรับบาปแทน จนกลายเป็นธรรมเนียมที่ทุกคนเฝ้าติดตาม ค่ำคืนแห่งคริสต์มาสในนอร์เวย์ ชาวบ้านมักจะซ่อนไม้กวาด เพราะเชื่อกันว่าจะมีแม่มดหรือวิญญาณชั่วร้ายออกมาขโมย ซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมที่แฝงความลี้ลับในค่ำคืนแห่งความสุขไปแล้วนั่นเอง สวิตเซอร์แลนด์ก็แปลกไม่แพ้กัน พวกเขามีธรรมเนียมที่จะพาเด็กๆเข้าป่าไปตามหาซานตาคลอส แต่เป็นซานตาคลอสที่ให้ความรู้สึกน่าขนลุกมาก ถือเป็นธรรมเนียมที่ทดสอบความกล้าของเด็กๆไปในตัว สุดท้ายที่ออสเตรีย คริสต์มาสที่นี่เต็มไปด้วยความน่ากลัว ที่มาพร้อมกับปีศาจแครมปัส ปีศาจที่ออกมาล่าเด็กซุกซนพร้อมโซ่เหล็ก และระฆังที่ดังสนั่น ทำให้คริสต์มาสที่นี่มีกลิ่นอายเหมือนฮาโลวีน เห็นไหมคะว่าคริสต์มาสไม่ได้มีแค่การตกแต่งต้นไม้หรือแลกของขวัญ แต่ละประเทศกลับใส่วัฒนธรรมและความเชื่อลงไป จนกลายเป็นประเพณีสุดแปลก และนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้การเดินทางช่วงเทศกาลสนุกกว่าที่คิดแน่นอน
เพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกการเดินทางที่คุณจะได้เป็นคนแรกที่อยากรู้และอยากแชร์ The First Shoot ซูมลึกทุกเรื่องราวทั่วโลกให้คุณใกล้ชิดกับโลกใบนี้มากกว่าที่เคย